สวัสดีครับ วันนี้ Apple ปล่อย iOS 16.1.2 มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ แต่ไม่มีปล่อยสำหรับเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่มีสำหรับ iPad OS Watch OS หรือ Mac OS มีเฉพาะ iOS เท่านั้นครับสำหรับ iOS 16.1.2 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตครั้งนี้เน้นไปที่การปรับปรุงการทำงานและการแก้ไขบั๊กเป็นหลัก โดยมีการอัปเดตหลักๆ 3 ส่วนคือ การปรับปรุงการเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการเครือข่าย แต่ไม่มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่อะไรนะครับ ถัดมาคือการปรับปรุง Clash Detection ตรวจจับการชนบน iPhone 14 และ iPhone 14 Pro ให้ทำงานให้แม่นยำและถูกต้องมากขึ้น เช่น ที่ผ่านมาผู้ใช้หลายคนพบว่า เวลาไปสวนสนุกแล้วเล่นรถไฟเหาะตีลังกา iPhone มีการตรวจพบการชนแล้วโทรแจ้งฉุกเฉินโดยอัตโนมัติ การอัปเดตในครั้งนี้จะปรับปรุงในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหน เราต้องมาติดตามกันครับ เพราะ Apple เองก็ไม่ได้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้ การอัปเดตในครั้งนี้ยังมีการอัปเดตด้านความปลอดภัย แต่ Apple ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้เช่นกันครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตใหม่ใน iOS 16.1.2 เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลง เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ